สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบมีใจให้คุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะค่ะมาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นนักษัตรนะคะหรือว่าราศีคุณหรือเขาได้นะคะขออนุญาตดูนะคะเป็นการดูโดยรวม นักษัตรกุล นักษัตรฉลู นักษัตรวอก นักษัตรชวด นักษัตรมะเส็ง นักษัตรระกา นักษัตรมะโรง นักษัตรกระต่าย นักษัตร มะแมนะคะ จะครบสิบสองนักษัตรแล้วนะคะ นักษัตรมะเมีย ราศีกุมนะคะ ค่ะมาดูนะคะว่าใครที่แอบมีใจให้คุณอยู่ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะอาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะที่แอบมีใจให้ใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หกดาบ ราชาถ้วย The Tower เจ็ดเหรียญ เก้าถ้วย ใครที่แอบมีใจให้คุณอยู่นะคะเหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอาจจะมีการจบกันไปแบบกระทันหันมีการ move on กันไปหันหลังให้กันไปคุณอาจจะหันหลังให้กับเขาคนนั้นไปหรือเขาคนนั้นอาจจะหันหลังให้กับคุณไปนะคะ มีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไป และเขาคนนี้นะคะ ยังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเขายังคงมีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ แต่มีเก้าถ้วยนะมองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เหมือน เป็นคนที่มีอีโก้นะคะเหมือนเขา เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนนะคะ มีความรู้สึกว่าแบบนั้นนะ เหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เขารู้สึกว่า เขาอาจจะ คิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ เขาอาจจะคิดว่าเขา เขาจะไม่เข้าหาใครก่อนนะคะ เหมือนเขาเนี่ยนั่งกอดอกอยู่ เหมือนประมาณว่า หากคุณและเขามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า เขา เหมือนอาจจะมีอีโก้บางส่วนนะคะ ที่รู้สึกว่ายัง ยังไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าไม่ยอม ไม่ยอมใครก็ได้นะ ในความรู้สึกตรงนี้ เหมือนมีความ ทะนงตัวนะคะ หรือว่า ยึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หนึ่งไม้ เจ็ดเหรียญ ราชาเหรียญ The Hermit Two of Cups นะคะ เหมือนว่า เขาคนนี้นะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีการซุ่มมองซุ่มดูคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ ฐานะทางการเงินดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เขายังคงส่องคุณอยู่ คุณยังคงเป็นสิ่งมีค่าที่เขายังคง แอบส่องแอบมองนะ ยังคงมีความสนใจ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะรู้หัวใจตัวเองที่หลังนะคะ ว่าเขารักคุณนะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ Two of Cups มีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกอยากมอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ มี passion มีแรงปรารถนา King of Pentacles สามดาบ Nine of Swords สามถ้วย แปดถ้วย คนที่แอบมีใจให้คุณอยู่นะ คือนะคะเขา move on จากคุณไปหรือคุณหรือคุณ move on จากเขาไปนะคะ มันเกิดความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ห่างเหินกันไปไม่พูดไม่คุยกัน คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะ เจอกัน เจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ได้ หรือคอนเสิร์ตได้นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนได้ หรือว่าเป็นผู้ร่วมงานได้ เหมือนเขา ได้รู้หัวใจตัวเองเวลาที่คุณเดินหันหลังเขาไปนะคะ เขาได้รู้ว่าคุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขา เหมือนตอนนี้เขาได้เข้าใจตัวเองแล้วนะคะว่า เรื่องราวที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ทำผิดพลาดไปนะคะ ทำให้เกิดความเจ็บปวดเสียใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เขาอยากบอกอะไรนะคะ ได้รับส่วนบุญ ตกลงปลงใจ ซึมเศร้า ระหว่างประเทศ รู้สึกดี เขาคนนี้นะอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่เรื่อยๆนะ อาจจะขึ้นเครื่องหรือว่าลงเรือชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวได้นะ เขารู้สึกดีกับคุณนะ หรือว่าตกหลุมรักคุณแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะ เหมือนเขาคิดมาก คิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขานะคะในตอนนี้ เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญกรวดน้ำได้นะคะ เขาได้รู้หัวใจตัวเองแล้ว เหมือนเขาอยากจะเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ หรือบางท่านอาจจะตกลงปลงใจขอเป็นแฟนหรือคบเป็นแฟนกันเลยก็ได้นะคะ มาดูไพ่มีเธอนะคะ อยากบอกอะไร ใจบาง ไว้ใจไม่ได้ หมุนเวียน ยุติธรรม หลักแหลม เขามองว่าคุณเป็นคนฉลาดนะคะ หลักแหลมนะคะ เป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ เขาแอบส่อง เขาแอบส่องแอบมองคุณไปบางทีเขาก็มีความเป็นห่วงคุณนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีผู้คนเข้าหาคุณมากมาย หรือมีคนมาขายขนมจีบคุณได้นะคะ เขาเห็นเขาก็รู้สึกหึงหวงคุณนะคะ เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่เกิดความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ มีการให้และก็รับที่เท่าเทียมกัน เขาอยากจะวนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ